นั่นคือบรรยากาศความสุขของผลงานของทีมชาติไทยนะครับพร้อมด้วยโอกาสในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายนั้นมีค่อนข้างสูงมากแล้วนะครับนัดต่อไปเราจะเจอกับไต้หวันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับจากผลงานในสนามเราไปดูเรื่องของกองเชียร์กันบ้างครับเดี๋ยวนี้นี่นะครับไม่ใช่แค่การเชียร์ในประเทศนะครับแฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยไม่ว่าจะเล่นเกมกลางสัปดาห์เกมสุดสัปดาห์ ถ้าขอให้อยู่ในภูมิภาคอาเซียนรับรองว่าภาพบรรยากาศแบบนี้จะเต็มความจุของสนามเท่าที่แฟนของเจ้าบ้านจะให้โซนพื้นที่ของทีมเยือนครับวันนี้เราไปคุยกับแฟนบอลไทยท่านหนึ่งที่ตามไปเชียร์ไม่ใช่แค่เชียร์ทีมไทยในเมืองไทยนะครับนี่คือการตามไปเชียร์ในต่างประเทศไปดูเรื่องราวของเขากันครับ
เสียงแห่งความประทับใจของแฟนบอลชาวไทยในสนามทำให้หลายต่อหลายคนอยากจะเดินทางมาเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ไม่เว้นแม้แต่ต่างบ้านต่างเมือง ภัทรฤทธิ์ พิญโยพิพัฒน์ช่างภาพอิสระผู้ที่ชื่นชอบในฟุตบอลไทยเลือกที่จะเดินทางมายังเวียดนามเพื่อติดตามการแข่งขันนัดสำคัญนัดนี้ ภัทรฤทธิ์ไม่เคยพลาดการแข่งขันในต่างแดนหลายๆที่เช่น AFF Suzuki ครับที่เขาไปทั้งสิงคโปร์ในรอบแรกและมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศท่ามกลางเสียงเชียร์ในสนามบูกิจจาริว ภัทรฤทธิ์บอกว่าการมาเวียดนามไม่ได้เกิดจากการอยากมาเที่ยวแต่เพราะฟุตบอลไทยที่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆและพอนึกย้อนกลับไปก็เคยได้ไปทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์มาแล้ว
ปกติก็มาตามมาเชียร์ฟุตบอลไทยอยู่แล้วอะครับตามดูตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ไป มาหลายประเทศแล้วที่เลือกมาประเทศนี้ก็เพราะว่า บรรยากาศดีครับแล้วก็รู้ว่ามีคนไทยตามมาเยอะก็คิดว่าน่าจะปลอดภัย
แฟนบอลเวียดนามสุดยอดเช่นกันในมุมมองของภัทรฤทธิ์สีสันของแฟนบอลดาวทองที่เป็นประเทศบ้าบอลเข้าขั้นเหมือนอย่างประเทศไทยทำให้ภัทรฤทธิ์รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้มาที่เวียดนาม
แต่คนที่นี่จริงๆก็น่ารักดีครับไม่ได้แบบ ขี้โม้หรืออะไรตามในเน็ตมากมายถือว่าโอเคครับทุกคนก็น่ารักดีครับแฟนบอลเวียดนามก็มีความคลั่งไคล้ฟุตบอลพอสมควรครับก่อนเริ่มก็จะมีมอไซค์เต็มรอบเมืองเลยอยู่โรงแรมอยู่อะไรก็จะมีไปไหนใส่เสื้อทีมชาติก็จะมีคนมาคุยเรื่องบอลครับแต่ทุกคนก็น่ารักดีครับไม่มีปัญหาอะไร
เสียงเชียร์ในสนามของเวียดนามแม้ว่า 40,000 คนจะเป็นของเวียดนามถึงเกือบค่อนสนามแต่ต้องบอกเลยว่าแฟนบอลชาวไทยก็ไม่น้อยหน้าแฟนบอลเวียดนามเช่นกันเสียงเชียร์นำไปสู่ 3 แต้มของทีมชาติไทยไม่เพียงแค่ภัทรฤทธิ์เท่านั้นที่ผูกพันกับฟุตบอลที่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆถ้าถามทุกคนที่มิดิงสเตเดียมแห่งนี้แล้วทุกคนก็คงจะมีคำตอบเดียวกัน
เชียร์บอลต่างประเทศก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับก็ศึกษาวางแผนนิดหน่อยครับทุกประเทศก็คล้ายๆเราหมดก็ไม่มีปัญหาอะไรครับวางแผนดีๆทุกอย่างก็ปลอดภัย
ก็นี่แหละครับฟุตบอลครับฟุตบอลทำให้ทุกชีวิตเกิดการเดินทางอย่างแท้จริงครับกล้านรงค์มาโชคทีมข่าวกีฬา True4U รายงานจากสนามมีดิงสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ
ก็เต็มอิ่มกันไปทั้งผลงานในสนามแล้วก็นอกสนามสำหรับแฟนบอลนะครับพูดถึงบรรยากาศการเชียร์เนี่ยเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมการเชียร์ก็ถูกพัฒนาและยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของความรุนแรงต่างๆนานาก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนะครับแต่มันคือบรรยากาศของมิตรภาพถ้าดูจากเกมเมื่อวานแม้ว่าเวียดนามจะแพ้เราไป0-3 แต่สิ่งที่แสดงออกมานั่นก็คือการยอมรับซึ่งกันและกันนี่คือวัตถุประสงค์นี่คือจุดประสงค์ของกีฬาเนี่ยนะครับ